ได้งานแต่เช้าเลยพี่น้อง ขุดดิน โอ้ลูกชายก็ฮ้องงากๆอยู่ <sighs> โอ้บานแล้วตัวเนี้ยนั่งสักโอ้ปวดขาปวดขา ฟังทีเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยคือสวยแท้เนาะ โอ้ยมือก็มีแต่ขี้ดินบัดนี้สิจับเบิ่งดู มือมีแต่เปื้อนเด้อพี่น้อง โอ้ สวยงาม พุ่นน่ะเล่นดินแต่เช้าเลยพี่น้องข่อย ขุดดินขุดหลักแต่เช้าเลยช่วงนี้ยากเด้อพี่น้องเฮ็ดสวน มาเบิ่งดอกไม้บาน โอ้สีเหลืองงามคัก ก็กันนายลูกข่อยพี่น้อง ฮ้องคักฮ้องแน่ โอ้ดอกทิวลิป ทิวลิปอยู่ข้างหลัง ย่างไปว่าโอ้ยดอกอีหยังน้อนั่น ย่างไปเลาะเบิ่งกัน มันฮ้องโลด ลูกชายข่อยกันพี่น้อง เบิ่งดอกไม้โอ้ดอกไม้แปลกๆพี่น้องเห็นบ่นี่ สวยจังอันนั้นอันพลาสติกเด้อแต่ว่าอันนี้นี่ อัน คืองามที่เบิ่งก็ดู แข็งแข็ง นี่มันดอกอีหยังอะ งามงามไอ้ดอกอันนั้นดอกแปลกๆมันก็ดู แปลกสำหรับข่อยนั่นแหละพี่น้อง คนอื่นอาจจะบ่แปลกก็ได้เออคืองามแต่ปานผ้าขวัญพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ โอ้คืองามแต่ละฮะ สวยๆเออ ขุดสิขุดร่องน้ำนะพี่น้อง อันนี้เป็นต้น ดอกไม้ไข่ตัวเขาย่างพี่น้องข่อยเคลื่อนย้ายเขานะ ย้ายมาตั้งว่างนี่ โอ้อันนี้สวยจังอยู่กับพี่ดีเหรอลูก โอ้ย นี่เห็นแล้วงามโอ้งามงาม นี่โอ้น่าจะสวยมากเลยนะ ดอกอะไรเนาะไม่รู้จัก อุตส่าห์ใส่เสื้อหนาเลยนะมื้อนี้ใส่สุดหนานึกว่ามันสิหนาว บัดนี้พอเราทำงานไปมันก็ ร้อนแล้วเดี๋ยวไปถอดเสื้อออกกัน โอ้เมื่อย โอ้หลายต้นอยู่ตัวนี่นึกว่าไม่ต้นเดียวพุ่นนะ อ๋อสวยเชียว โอ้สิฮ้องหาหยังน้อลูกเอ้ย ฮ้องวอดวอดวอดอยู่วะนี่เงือดหลาย โพดไปละละหมาก็เลย กูบ่แม่นแม่สูได้สู <laughs> บ่แม่นหมาคือกันก็สูเด้ ก็โพดโพดออกเว้ยหรือแม่นหมาคือกันบ่แจ๊ก นี่พี่น้อง พ่อใหญ่ไปซื้อเหล็กมาให้อยู่ ข่อยก็เลยว่าอันใดพอเฮ็ดได้อันซักได้ก็ซักไป กันหมาซื่อๆพี่น้อง สิไป เมื่อเช้าไปขุดหลุมสิเฮ็ดเขตแดนทางพุ่นละพ่อใหญ่บ่ให้เฮ็ดพ่อใหญ่ว่า บ่ต้องไปอ้อมดอกมันไกลโพดไผสิมีเงินไปอันอ้อมปานนั้น <laughs> มันไกลโพดเพิ่นบ่ให้อ้อม ให้สัตว์เข้ามาซะทางพุ่นน่ะแต่ว่าข้างนี้ข่อยอ้อม อ้อมเพราะให้หมามาเดินสวนนำซื่อๆนะพี่น้อง ที่จริงๆก็บ่อยากอ้อมดอกเพราะว่าให้สัตว์มาหั่นนะ แต่ข่อยสิเฮ็ดสวนผักหม่องนี้ปัญหามัน ข่อยก็เลยขุดหลุมหม่องนี้ สิอ้อมเอาหมาหั่นนะพี่น้อง สิให้หมามาอยู่นี่ เอ้ยสิให้หมามาย่างเล่นเว้าผิดนี่ก็เขาซักลักซักลักซักลักไป ข่อยสิให้หมาข่อยมาย่างเล่น บัดนี้ข่อยก็อ้อมตามอำเภอใจข่อยเมื่อวานนี่เห็นบ่พี่น้อง จากนี่จากนี่พุ่นน่ะพูนละขนาดเจ็บขาได้พี่น้องข่อยก็เฮ็ดผู้เดียวข่อย เหล็กม้วนไง ข่อยก็เมื่อย มันก็ต้องเฮ็ดแต่มันก็ม่วนดีแหละพี่น้องเฮ็ดไป อยากให้หมามานำหั้นนะพี่น้องอยากให้หมาเขาเดินที่ล้อมนี่เพราะอะไรรู้ไหมล้อมหมาเฉยๆนะ บ่ได้ว่าล้อมสวยงามล้อมให้หมา ให้หมาสามารถเดินมากับเราได้หั่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะข่อยอ้อมไปพูนพุ่นน่ะ อ้อมมาให้มันเดินเป็นทางวงกตนี่นี่ให้มันเข้ามานี่ เห็นไหม นี่จะให้มันย่างมาบริเวณนี่มันไม่เคยมา ตรงนี้ไปจนถึงหน้าถนนนู่นน่ะ จะอ้อมไปเพราะว่ามันบ่เคยไปพี่น้องนู่นจะล้อมไปให้สุดถนนนั่นแหละ อ้อมผู้เดียวเด้อที่เว้าอยู่นี่พี่น้องนั่นแหละ ยากบ่ตื่นขึ้นข้อยก็เฮ็ดไปเกียหมาเกียแม่แล้วข้อยก็ออกมาเฮ็ดงานสวนพี่น้อง พอได้เฮ็ด ถ้าแม่นข่อยอ้อมหัวแล้วบ่พี่น้อง ข่อยก็สิได้เฮ็ดหน้าบ้านหั้นนะพี่น้องพูนแล้วก็จะให้หมามาเดินตรงนี้เพราะว่าปกติเขาจะไม่มาไกลขนาดนี้เพราะว่ารั้วอ้อมไม่ถึง แต่ที่นี้ขยายรั้วมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้เขามีเพื่อน ให้มันมีเพื่อนนะพี่น้องบัดนี้ข่อยก็สิเฮ็ดงานมันเหลียวเห็นข่อยมันก็สิบ่ฮ้องเห็นวะขนาดเหลียวเห็นมันยังฮ้องนะพี่น้องเอ้ยหมาข่อยนั่น บ่ได้เด้มันย่านเฮาทิ้งมันน่ะนะพี่น้องกลัวโดนทิ้งเพราะว่า เขาคงจะจำฝังใจนะนะหมามันฝังใจเด้พี่น้องมันจำแบบ ได้เด้ แบบพี่ชายเขาเสียนะหมาเขาเสียนะ อ้ายเขาบักแก๊กใหญ่นั่น บักแก๊กตัวใหญ่ๆ นั่น ที่อยู่บ้านหลังเดิมน่ะ เขาเสียไปเมื่อปีที่แล้วนี่เนาะ ครบปีละพี่น้อง เสียไป พอดีย้ายมานี่ นั่นล่ะ ทำใจบ่ได้ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าโตใดเสียแล้วก็สิย้าย <laughs> บ่แม่นดอกพี่น้อง แต่ว่ามันเกินที่จะเสียใจอีหลีพี่น้อง หมาตัวนั้นฮักหลาย ฮักแฮง เขามาจากไปก็ทำใจบ่ได้ เห็นเขาอยู่แบบนั่นล่ะ แต่น้อยอยู่หั่นน่ะ พ่อใหญ่เลี้ยงมา เพิ่นก็อยู่บ่ได้นะ ก็ออกจากจุดนั้น ถ้าเราอยู่ไม่ได้เราก็ออกจากจุดนั้น ก็เลยว่า เราก็มา แม่นตั๊วพี่น้อง <sighs> อันนี้ก็อยู่ไปก่อน เฮ็ดดัดแปลงดัดปรุงซะว่ามันสิแล้ว ให้มันเป็นสัดเป็นส่วน ให้มันดูดีกว่าเดิมก่อน หรือว่าถ้ามันอยู่แล้วสงบสุขก็สิอยู่ต่อไปนะพี่น้อง ถ้าบ่ มันก็เป็น บ่มีความสุขก็เป็นไปบ่ได้ดอก เพราะว่าบ่มีคนวุ่นวายกับเฮา มันก็ดีอยู่พี่น้อง แต่ถ้าผู้ใดมักแบบอยู่ใกล้ความเจริญ หรือว่าใกล้ห้างใกล้หยัง บ่อยากอยู่ในป่าก็อาจสิบ่มีความสุข แต่ว่าข้อยก็มีความสุข เพราะว่าในเมืองข้อยก็ตรงข้ามถนนมันก็เป็นอำเภอล่ะพี่น้อง 2 นาทีเท่านั้น ข้ามสะพานไปก็แม่นแล้วนะ มันก็ติดในเมืองอยู่พี่น้อง เมืองแปลกๆ เด้ ฝั่งหนึ่งเป็นป่า ฝั่งหนึ่งเป็นเมือง งึดบ่พี่น้อง ดีดี ดีอยู่ เมืองนี่ข้อยมักอยู่พี่น้อง ถึงจะเป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่าก็สวยงามหั้นนะพี่น้อง ข้อยมักอยู่